Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง MA ย้อมอากิซ่ากันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคมาดูโบชัวเริ่มต้นกันก่อนนะครับผม อากิซ่านะครับเป็น MA สายผสมนะในรอบนี้นะครับผมก็สายรอบด้านนั่นแหละนะครับผม ชาร์จของ MA นะครับจะอยู่ที่ 5 นะครับใช้ท่าไม้ตาย 5 ครั้งแล้ว MA จะออกมานะครับผมส่วนความถนัดภูมิประเทศนะครับผมก็จะอยู่บนพื้นดินนั่นเองนะจะได้รับโบนัสนะครับน้ำสามารถลงได้นะครับผมแต่ว่าอวกาศเนี่ยจะสูญเสียค่า status นั่นเองนะ ต่อมานะครับผมเรามาดูค่า status ของเจ้าอากิซ่ากันว่าเป็นยังไงนะครับผมพอเลื่อนลงมานะครับจะเห็นว่า HP เนี่ยจะอยู่ที่ 60,000 นะครับโจมตี beam 1,700 นะครับผมแล้วก็โจมตีวัตถุเนี่ย900นะครับผม ป้องกัน beam 2,500 นะแล้วก็ป้องกันวัตถุ 2,500 นะครับ critical damage อยู่ที่ 77 นะครับความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ 500 นะ หลบหลีก 381 นะครับว่องไว 600 แล้วก็ฟื้นฟู EN อยู่ที่ 377 นะครับ จากค่า status นี้นะครับผมเราจะเห็นว่าค่าป้องกันของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเหยียบ 2,500 เลยนะเป็นสายผสมที่ มีความป้องกันได้หนามากนะครับค่อนข้างที่จะหนากันเลยทีเดียวนะบวกกับว่าเป็นสายผสมที่มีความสามารถทำ damage ได้แน่นอนนะจากค่า status เนี่ยคือเขาเป็นประเภทโจมตี beam อ่ะชัดๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่า damage เนี่ยอยู่ที่ 1,700 นะครับผมส่วนจะมีการ บวก critical damage ด้วยหรือเปล่านี้อันนี้เราต้องไปดูกันนะครับว่า skill เขาเนี่ยจะบวกให้ไหมหรือเราจะต้องหาตัวอื่นนะครับผมเพื่อที่จะทำให้เขาติดสถานะ critical damage นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดู skill กันบ้างนะว่าเป็นยังไงนะครับผมเริ่มจาก skill แรกนะครับ skill ขณะเริ่มต่อสู้ ชื่อว่ามิลิคาวนะครับขณะเริ่มต่อสู้ตัวเองนะครับผมจะมีการ buff counter ธาตุวัตถุนะครับความแรงของเคาน์เตอร์นะจะอยู่ที่ 200% นะครับผมเป็นระยะเวลา 60 วินะครับตรงนี้นะ มีการป้องกันความเสียหายใส่ EN ด้วยนะครับแล้วก็สร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับโจมตีโดน 100% โจมตีตรงตัวนะครับอันนี้ก็จะทำอะไรเขาไม่ได้นะ ก็จะเป็นระยะเวลา 60 วิเช่นเดียวกันนะครับผมสุดท้ายนะจะมีการติดสถานะกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจาก skill นะครับตรงนี้ก็จะติดอยู่ที่ 10 วินั่นเองนะ ต่อมานะครับผมสกิลธรรมดาที่2นะครับชื่อว่า Plasma Field แบบเน้นประเภทโจมตีนะครับ โจมตีเดี่ยวนะเน้นประเภทโจมตีนะครับผมไม่ได้สนใจนะว่าจะอยู่แนวหน้าหรือแนวหลังนะครับขอให้เป็นประเภทโจมตี ตัวนี้จะโดดใส่ก่อนเลยนะครับผมถัดมานะโจมตีด้วยลำแสงบีมนะครับผมโจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหาย โจมตีโดน 100% แล้วก็โจมตีแบบ chain นะครับความแรงของ chain จะอยู่ที่ 2% ต่อ 1 chain นะครับ มีการโจมตีตรงตัวนะครับผมแล้วก็ไล่โจมตีซ้ำ super armor และป้องกันสภาวะผิดปกตินะครับผมเมื่อฝั่งตรงข้ามติด2สถานะนี้นะครับทั้ง super armor แล้วก็ป้องกันสภาวะผิดปกตินะครับผมจะโดนแรงขึ้น 999% นะครับถ้าหากว่ามีการติดทั้ง2สถานะนี้ก็คือคูณ2เข้าไปนะครับผมน่าจะเป็นประมาณนี้นะ ต่อมานะครับผม มีการก่อสภาวะความเสียหายต่อ EN ด้วยนะครับความเสียหายของ EN นะครับผมจะอยู่ที่ 30% คูณ 3 ครั้งนะครับ มีการก่อสภาวะใช้ EN เป็นไปไม่ได้นะครับผมตรงนี้จะติดนานอยู่ที่ 8 วิด้วยกันนะ ต่อมานะครับมีโอกาส 90% นะครับตรงนี้นะ ที่จะล้างป้องกันความเสียหายใส่ EN นะครับผมและก็ดาวค่าป้องกันลำแสงบีมแบบ chain นะครับผมค่าตั้งต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 2,000 นะจะลดไป 2,000 เลยแล้วก็จะไปต่ออีก 3 หน่วยต่อ 1 chain นะครับ มีการล้างค่าป้องกันลำแสงบีมแบบ chain ออกไปด้วยนะครับผมทั้งล้างทั้งดาวเลยนะอันนี้นะครับในรูปแบบ chain นะ ต่อมานะครับตัวเองเนี่ยจะติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับผม HP ของ barrier จะอยู่ที่ 20,000 นะครับแล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ 2,000 นั่นเองนะ สกิลถัดมานะครับผมเป็นสกิลธรรมดาที่3นะครับชื่อว่า Plasma Field แบบเน้นก่อกวนนะครับ ก็จะเหมือนกับสกิลธรรมดาที่2นะครับผมคล้ายๆกันเลยนะแต่ว่าสกิลธรรมดาที่2เนี่ยจะไปในประเภทโจมตีนะครับแต่ตัวนี้จะเน้นก่อกวนนั่นเองนะ อ่ะมาดูกันนิดนึงนะครับผมโจมตีเดี่ยวเน้นประเภทก่อกวนนะครับลำแสงบีมแล้วก็โจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายนะครับอันนี้จะเหมือนกันหมดเลยนะ โจมตีโดน 100% โจมตีแบบ chain นะครับความแรงก็ 2% ต่อ 1 chain นะโจมตีตรงตัวนะครับผมแล้วก็ไล่โจมตีซ้ำ super armor และไล่โจมตีซ้ำก่อสภาวะผิดปกตินะครับก็จะโดนแรงขึ้นอย่างละ 999% นะครับผม มีการก่อสภาวะความเสียหายใส่ EN นะครับก็จะโดนที่ 30% คูณ 3 ครั้งนะครับผมก่อสภาวะใช้ EN เป็นไปไม่ได้นะถ้าหากว่าติดก็จะอยู่นานอยู่ที่ 8 วินะครับผมแล้วก็มีการล้างป้องกันความเสียหายใส่ EN นะครับและดาวค่าป้องกันลำแสงบีมแบบ chain นะค่าตั้งต้นก็จะเหมือนกันเลยก็อยู่ที่ 2,000 นะครับแล้วก็จะไปต่ออีก 3 หน่วยต่อ 1 chain และล้างอัพค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain ออกไปให้นะครับผมส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองเหมือนกันนะครับ HP ของ barrier ก็จะอยู่ที่ 20,000 นะ แล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ 2,000 เหมือนกันเลย ถัดมานะครับผม skill ธรรมดาที่ 4 นะ ชื่อว่า Plasma Field แบบเน้นรอบด้านนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะเมื่อกี้โจมตีก่อกวนแล้ว แล้วก็มาที่รอบด้านนะครับ โจมตีเดี่ยวเน้นรอบด้านนะครับลำแสง beam แล้วก็โจมตี skill ทะลวงลดความเสียหายนะครับ โจมตีโดน 100%โจมตีแบบ chain ความแรงก็ 2% ต่อ 1 chain เหมือนเดิมนะ โจมตีตรงตัวไล่โจมตีซ้ำ super armor แล้วก็ไล่โจมตีซ้ำป้องกันสภาวะผิดปกตินะครับ จะโดนแรงขึ้นอย่างละ 999% นะครับ มีการก่อสภาวะความเสียหายใส่ EN นะครับผมก็ 30% คูณ 3 ครั้งเหมือนเดิม ก่อสภาวะใช้ EN เป็นไปไม่ได้นะครับ ติดอยู่ที่ 8 วิเช่นเดียวกัน แล้วก็ล้างป้องกันความเสียหายใส่ EN นะครับ ดาวค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain นะ ก็จะอยู่ที่ 2,000 หน่วย แล้วก็จะไปต่ออีก 3 หน่วยต่อ 1 chain นะครับ และก็ล้างอัพค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain นะครับ สุดท้ายตัวเองเนี่ยจะติดสถานะ barrier คุ้มครองให้ด้วยนะครับ barrier ก็เหมือนเดิมนะ 2,000 หน่วยนะครับผม แล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ 2,000 นั่นเองนะ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ ท่าไม้ตายชื่อว่า Plasma Cannon นะครับ โจมตีแนวหลังลำแสง beam ติดชะงักนะครับผม โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน 100% แล้วก็โจมตีแบบ chain นะครับ ความแรงก็อยู่ที่ 2% ต่อ 1 chain เหมือนเดิมนะครับ โจมตีตรงตัวและไล่โจมตีซ้ำ สถานะ super armor แล้วก็สถานะป้องกันสภาวะผิดปกตินะครับ อันนี้ยังเหมือนเดิมนะ ก็คือจะโดนอย่างละ 999% นะครับผม มีการก่อสภาวะสร้างความเสียหายต่อ EN นะครับ อันนี้จะโดนแค่ครั้งเดียวนะครับ 50% ไปเลยนะ แล้วก็ก่อสภาวะใช้ EN เป็นไปไม่ได้นะครับผม จะติดนานอยู่ที่ 12 วิด้วยกันนะครับ แล้วก็โอกาสนะครับผม อยู่ที่ 90% นะครับ ที่จะล้างป้องกันความเสียหายใส่ EN นะครับผม ตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะอัพพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain นะครับ ค่าตั้งต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 2,000 หน่วยนะครับ แล้วก็จะไปต่ออีก 10 หน่วยต่อ 1 chain นั่นเองนะครับ เรามาสรุปกันนะครับผมเรื่องของอากิซ่าย้อมตัวนี้นะครับ จากมุมมองผมนะ คือมันเล่นได้ 2 แบบนะครับผมแบบแรกเนี่ยก็คือเราไม่ต้องอัพถัง EN เลยนะครับ ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นนะ แล้วก็ให้เจ้าอากิซ่าเนี่ยเล่น skill ธรรมดาไปด้วยนะครับผมก็คือ skill ธรรมดาที่ 2 3 และ 4 นะครับผมสถานะคำอธิบายเนี่ยมันจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะ แต่มันจะมีความแตกต่างอยู่ตรงที่ว่าแต่ละ skill นะครับมันจะโจมตีไม่เหมือนกันนะ อย่าง skill ธรรมดาที่2เนี่ยจะเน้นประเภทโจมตีนะครับผมส่วน 3 ก็จะไปเล่นตัวก่อกวนนะครับ และ 4 ก็จะไปเล่นรอบด้านนั่นเองนะ ถ้าหากว่า อันนี้คือแนวทางแรกนะครับถ้าหากว่าไม่อยากอัพถัง EN นะครับส่วนแนวทางที่2นะครับผมก็คืออัพถัง EN แล้วก็พยายามให้เจ้าอากิซ่าเนี่ยใช้ท่าไม่ตายอย่างเดียวนะครับผมซึ่งถ้าไม่ตายเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องการโจมตีแนวหลังทั้งแผงนะครับผม เน้นแนวหลังทั้งแผงเลยนะแต่ว่าตรงนี้นะครับเขาจะไม่ได้ barrier คุ้มครองเข้ามานะครับผมตรงนี้เขาไม่มีให้นะแต่มันจะมีเรื่องของการใช้ EN เป็นไปไม่ได้เนี่ยนานขึ้นนะครับ ของ skill ธรรมดาจะอยู่ที่8วินะครับผมส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยจะอยู่ที่12วินั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการอัพพลังโจมตีลำแสงยิงแบบ chain ให้กับเจ้าอากิซ่าด้วยนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าพวกธรรมดาเนี่ยไม่มีนะ skill ธรรมดาไม่มีนะครับผมมีแต่ค่าดาวใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเล่นสายไหนนะครับผม แต่ไม่ว่าคุณจะเล่นสายไหนก็แล้วแต่นะเจ้าอากิซ่าเนี่ยสายผสมตัวนี้นะครับยังไงตัวมันก็เป็น damage อยู่ดีนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะในยุคสมัยนี้นะครับผม mobile suit หลายๆตัวนะครับมีการป้องกันสภาวะผิดปกตินะครับผมแล้วก็ใส่สถานะ super armor ให้กับตัวเองด้วยนะครับ ยิ่งเป็น super armor เนี่ยคือมีการใช้หลากหลายกันมากขึ้นนะแทบจะทุกทีมเลยมั้งเรื่องของ super armor นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการพยายามล้างพวก skill เก่าๆหรือเปล่านะแล้วเดี๋ยวจะใส่สถานะอะไรใหม่เข้ามาที่มันจะเหนือกว่า super armor หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าการโจมตีเนี่ยคือมันไล่ตามอยู่ที่ 999% อันนี้ก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ ถ้าหากว่าผู้เล่นนะครับผมยัด critical damage เข้าไปด้วยเนี่ยอันนี้จะน่ากลัวหนักกว่าเดิมนะครับผม ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับว่าเป็นแบบไหนเนาะโอเคครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ